พอเท่า ข้าได้ยินว่าวุฒิสภาของตระกูลฟาราเดย์กำลังจับตาดูข้าอยู่ เหมือนจะใช่ เราได้ยินมาว่าตระกูลฟาราเดย์ได้รับจดหมายร้องเรียน เกี่ยวกับเจ้าจำนวนมาก จดหมายร้องเรียนงั้นเหรอ ใช่แล้ว มีคนจงใจทำลายชื่อเสียงเจ้า บอกว่าเรื่องที่เจ้าเคยทำในงานพบปะสังสรรค์เหมือนเป็นคนโง่ เป็นแบบนี้นี่เอง งี้งั้นก็ดีสิ เจ้าจะเอายังไง ให้ข้าจัดการพวกเขาไหม ไม่ต้องไม่ต้อง ห้ามจัดการพวกเขาเด็ดขาดเลยนะ ปล่อยพวกเขาไปเถอะ ข้าไม่สนใจหรอก นิสัยของหมา เจ้าสนใจหมางั้นเหรอ ใช่แล้ว ช่วงนี้ข้ารู้สึกว่าน้องหมาน่ารักมากๆ เพราะว่าโกลเด้นตัวนั้นหรือเปล่า ข้าขอเตือนให้เจ้าอยู่ห่างมันไว้ งั้นหมาตัวเล็กๆล่ะ ตัวที่เล็กๆน่ารักน่ารักอ่ะ แล้วแต่เจ้า <laughs> อะไรเนี่ย ทำไมทำหน้าแบบนี้ ทำไมเจ้าถามข้าแบบนี้ ไม่มีอะไร แต่เจ้าจำไว้ว่าข้าชอบน้องหมาก็พอแล้ว พอเท่า เมื่อไหร่ถึงจะยอมบอกว่า เรื่องตัวตนที่แท้จริงของเจ้านะ ถ้าไม่มีอะไร ข้าไปก่อนนะ ไปเถอะพักผ่อนเยอะๆนะ โบโบ ตอนนี้เจ้าแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ไหม แมว คือ แบบนี้ใช่ไหม ว้าย ไม่ค่อยได้เห็นเจ้าในร่างมนุษย์ไม่คุ้นเลยอ่ะ ข้าก็ชอบตอนเป็นแมวมากกว่าน่ะ แคทาลิเซีย บอกข้ามาว่าพอร์ทัลเป็นหมาจริงๆใช่ไหม ข้ากลับไปเป็นแมวดีกว่านะ เดี๋ยวก่อน ข้ายังอยากคุยกับเจ้าต่อ แคทาลิเซีย เจ้าไม่คิดถึงคนที่บ้านบ้างเหรอ ไม่เลย ตอนนี้ข้าชอบแอสทินคนเดียว ไม่ว่ายังไง ตอนนี้ข้าก็จับโบโบได้อยู่หมัดแล้ว แต่แค่นี้ก็ไม่มีปัญหาการทำลายล้างโลกแล้ว คาทาลิเซีย ครอบครัวของเจ้าเป็นยังไงบ้างเหรอ แม่ข้าไม่รู้ว่าพ่อข้าเป็นแค่แมวจรจัดอะข้าไม่รู้เหมือนกันว่าเขากลายเป็นพระราชาตั้งแต่เมื่อไหร่ ได้ยินว่าพันธมิตร5ชนเผ่าใหญ่ของเมืองอสูรเป็นคนผลักดันให้พ่อของข้าขึ้นเป็นราชา ถ้าอย่างนั้นพ่อของเจ้าชอบมนุษย์หรือเปล่าอะ ฮะ พ่อของเจ้า ชอบมนุษย์หรือเปล่า น่าจะไม่ชอบแต่ยกเว้นคนคนหนึ่งอะ ยกเว้นคนคนหนึ่งใครเหรอ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่พ่อ ชอบพูดบ่อยๆว่าคนที่เขาเป็นแมวจรจัด มีคนหนึ่งคนคอยแบ่งน้ำและอาหารให้เขากินเสมอ พ่อบอกว่าคนคนนั้นจนมากเขาทำงานอย่างหนักดูแลพ่อมาถึง10 กว่าปี พ่อจำคนคนนั้นได้ไม่เคยลืม ว้าวซาบซึ้งใจจังเลย ไม่ว่าคนหรือแมวก็รู้จักบุญคุณคนน่ะนะ แต่ว่า ตอนแรกข้าคิดจะสยบ คาทาลิเซีย แล้วเรื่อง ทุกอย่างก็จะราบรื่น แต่เขาเป็นแค่เจ้าชาย ถ้าพระราชาทำอะไรขึ้นมาโลกใบนี้ก็ยังมีอันตรายอยู่ดี แคทาลิเซีย ถ้ามีโอกาสพาข้าไปพบพ่อของเจ้าหน่อยได้ไหม ได้สิแล้วก็ ข้าชอบแอสตินที่สุดเลย ข้ารู้แล้วข้าก็ชอบเจ้าที่สุดเหมือนกันโบโบ ว้าย คือ แมว รอก่อนเถอะพระราชาแมว ข้าจะใช้เทคนิคลูบแมวสยบเจ้าให้ได้ อ้าวอ้าว อ้าวหลับสบายจังเลย คงถึงเวลากินมื้อเที่ยงแล้ว ปีลุกส์บอกว่าจะแบ่งกำไร 10% จากร้านชานมของลูกศิษย์108 คนของเขา ห้องอาหาร เป็นกองทุนแอสตินเพื่อบริจาคให้โรงทาน พูดเรื่องอื่นเถอะ ครับ สถานสงเคราะห์บอกว่าจะสร้างโรงเรียนขนาดเล็กแห่งหนึ่ง หวังว่าท่านจะให้งบประมาณเยอะหน่อย สถานสงเคราะห์เหรอ ไม่มีปัญหาข้าอนุมัติ ครับ กระหม่อมเข้าใจแล้ว ใช่แล้ว บอกมีลุกส์ด้วยว่า ตอนบริจาคไม่ต้องใส่ชื่อของข้า ให้บริจาคในนามกองทุนชานมแทนน่ะ ท่านหญิงแอสทรินไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าท่านทำความดีหรอ แต่คุณพ่อบ้านทีโอดอร์บอกว่า ทางวุฒิสภากำลังจับตาดูท่านอยู่ ท่านควรสร้างผลงานให้พวกเขาได้เห็น <laughs> ไม่เป็นไร พวกเขาคิดยังไงก็ปล่อยไป ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไร แต่ทำไมท่านต้องปกปิดความดีที่ทำด้วย ท่านควรเปิดเผยให้โลกได้รู้ถึงจะถูก อี ไม่ต้องประจบเลย ท่านหญิงแอสตินก็หมอไม่ได้ประจบแต่มันเป็นความจริง โอเค โอเค ข้ารู้แล้ว ข้าขอถอนคำพูดแล้วกันนะ ยังมีอะไรอีกไหม อ๋อ ทางวุฒิสภาส่งบัตรเชิญมาให้ครับ บัตรเชิญของวุฒิสภาเหรอ พวกเขาต้องการให้ท่านไปร่วมงานประมูล ราว OS ที่เมืองหลวงจัดขึ้น เพื่อดูว่าท่านสามารถเลือกอัญมณีที่ดีได้ โดยใช้เหตุนี้ตัดสินคุณสมบัติของท่าน จะเป็นผู้สืบทอดของตระกูลได้หรือไม่ ประเมินด้วยสิ่งนี้เหรอฮะ ทำไมรู้สึกยุ่งยากจัง ไม่อยากไปเลย ได้ยินว่าในงานประมูลยังมีของใช้ของอสูรสัตว์เลี้ยงมาวางขายมากมาย ท่านไม่อยากไปดูหน่อยเหรอ ปึ้ง จริงเหรอ งั้นข้าจะไป เป็นไง นางไปไหม ครับ ท่านหญิงแอสทรินรับปากแล้วว่าจะไปงานประมูล พวกเราเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมแล้ว คราวนี้เราต้องกำจัดสิ่งไม่ดีในตระกูลออกไปให้หมด ไม่นะ ถึงยังไงนางก็ได้ชื่อว่าเป็นท่านหญิงแห่งดยุคฟาราเดย์ อีกอย่างนางก็เป็นคนจิตใจดี ได้โปรดอย่าทำให้เรื่องมันรุนแรงเกินไป อุปสรรคทุกอย่างที่เกิดขึ้นช่วงพิธีบรรลุนิติภาวะ คือสิ่งที่ต้องฝ่าฟันไปด้วยตัวเอง มันคือกฎ อีกอย่างพวกเราไม่ได้ฆ่านางซะหน่อย จะกลัวอะไร จำไว้ห้ามให้ใครรู้เรื่องนี้เด็ดขาด ไม่งั้นเจ้าแย่แน่ อ๋อ ครับ งานประมูล ราโอเฮล ครึกครื้น ว้าว คนเยอะมาก ใช่แล้วต้องใส่สิ่งนี้ กฎคือห้ามเปิดเผยตัวตน เพื่อไม่ให้มีการสละสิทธิ์การประมูล เพราะฐานะที่แตกต่างกัน พวกเราเข้าไปกันเถอะ ถ้าแค่มาชมงานประมูลให้ถือป้ายสีแดง ถ้ามาเพื่อประมูลให้ถือป้ายสีเขียว ข้าเอาสีเขียว ค่าร่วมประมูล ต้นคือ 1,000 รับไปสิ อัญมณีวิบวับ คนที่ใส่อัญมณีทั่วตัวคือใคร ถึงจะรวยก็ไม่เห็นต้องประโคมขนาดนี้ งานประมูล ราโอเฮล ปล่อยให้ใครก็เข้ามาได้งั้นเหรอ ไอ้นี่ไม่ใช่ตลาด ทำไมถึงมีคนจนเข้ามาได้ แย่จริงๆ หมอนี่คงไม่ได้หมายถึงฉันนะ ที่ฉันแต่งตัวเรียบๆก็เพราะกฎว่า ห้ามเปิดเผยตัวตน กลับถูกหาเรื่องจนได้ จริงด้วยเขาเป็นคนของวุฒิสภาหรือเปล่า ทางนั้นอาจจะจงใจส่งคนมาหาเรื่องฉันก็ได้ เชิญเข้างานได้แล้วครับ แต่เขาทำแบบนี้ ดูจงใจไปนิดนะ บรรยากาศในงานดูตึงเครียดจัง หรือฉันคิดไปเอง เจ้ารู้สึกเหมือนเย็นวูบๆหรือเปล่า มันคือปรปักษ์ ในงานมีคนที่คิดร้ายต่อเรา ช่างเถอะ สนุกไปกับการประมูลดีกว่านะ นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าร่วมงานประมูล รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อย ฮะ ไอ้คนขี้อวด นั่งอยู่ข้างๆฉัน จะบังเอิญไปหน่อยไหม วันนี้ผมขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่งานประมูล โรอาเฮลของเรา ก่อนที่จะเข้าสู่การประมูลอย่างเป็นทางการ เรามาอุ่นเครื่องด้วยสิ่งของเบ็ดเตล็ดกันก่อน ของเบ็ดเตล็ดเหรอ ข้าไม่อยากซื้อของธรรมดาธรรมดาหรอกนะ ใช่ รอของชิ้นหลังๆเถอะ เอ๊ะ เครื่องประดับรูปผีเสื้อเป็นสมบัติของภรรยาไวเคาติส พอลาลี ตอนมีชีวิตนางเป็นนักสังคมสงเคราะห์เลี้ยงดูอสูรแมว เครื่องประดับชิ้นนี้ เดิมมาจากนิวเวิลด์ ข้าต้องการมัน เอ๊ะ <laughs> น้องหมาก็ชอบของจิปาถะพวกนี้ ถ้าอยากได้ ก็ซื้อไม่ต้องลังเล ของที่กำลังประมูลเหล่านั้นข้าซื้อหมดเลย100 ทอง สุภาพบุรุษท่านนี้ให้100 ทองเพื่อซื้อของเบ็ดเตล็ดทั้งหมด มีใครให้สูงกว่านี้ไหมครับ <laughs> เชะ ตึง ปิดการขาย เย้ โง่จริงๆ ซื้อของเบ็ดเตล็ดบ้าด้วยเงิน100 ทอง คงเป็นเศรษฐีใหม่ที่ไม่รู้อะไร ตอนนี้คงใช้เงินหมดแล้วล่ะ กลับบ้านได้แล้วล่ะ หนวกหูจริงๆ เสียงแมลงที่ไหนกันนะ อย่าให้พวกเขาหุบปากไหม เอาสิ ฟิว เออเออ เออ ฮะ ต่อไปจะเริ่มการประมูลอย่างเป็นทางการ สินค้าประมูลชิ้นแรกคือ คอนโดแมวสำหรับอสูรแมว พอท่านดูนั่นสิ เป็นคอนโดแมวฉันจะเอาอ่ะ 10,000 ทอง มีคนเพิ่มราคาไหม10,000 ทองครั้งที่หนึ่ง 50,000 ทอง ฮะ คนคนนี้น่ารำคาญมาก ให้จัดการทิ้งไหม ไม่ต้อง ในงานประมูลก็ต้องใช้กฎของที่นี่ จัดการเขา 100,000 ทอง นางใช้100,000 ทองซื้อคอนโดแมวนั่น100,000นางเป็นใคร ผู้อาวุโสท่านนี้ขอโทษด้วยนะ ข้าจำเป็นต้องได้ในสิ่งที่ต้องการจริงๆอะ ฮะ ผู้อาวุโสอะไร ข้าเพิ่งจะ33 ปี โอ้ ยังหนุ่มอยู่เลย ข้าเห็นท่านมีตีนกาเต็มหน้า ส่วนคางและคอก็หย่อนคล้อยแล้ว ข้าก็เลยคิดว่าท่านอายุ50 ปีน่ะ อะไรนะ ถึงแม้จะเป็นรับสั่งของพระราชา ที่ไม่ต้องการให้มีการแบ่งชนชั้นในงานประมูล แต่สามัญชนคนนี้ก็เหิมเกริมเกินไป ที่แท้เขาก็คิดว่าฉันเป็นสามัญชน ดังนั้นเขาจึงไม่ใช่คนที่วุฒิสภาส่งมาก่อกวนฉัน ไม่สนุกเลย ถ้าเป็นคนของวุฒิสภาจะตอบกลับให้หงายหลัง ในเมื่อไม่มีผู้เพิ่มราคา ถ้างั้นลูกค้าหมายเลข13ท่านประมูลคอนโดแมวครั้งนี้สำเร็จตึง เย่ ตึงตึงตึง ในเมื่อเจ้าซื้อสินค้าประมูลในครั้งนี้ไปหมดแล้ว พวกเราไม่เท่ากับมาเสียเที่ยวเหรอ ถ้าท่านอยากได้ก็เสนอราคาให้สูงกว่าข้าสิ เฮ้ย พวกเจ้าจะทำอะไร แต่เจ้าเสนอราคาสูงเกินไป ใช่ เท่ากับอัพราคาจนเกินไปไม่ใช่เหรอ อยากอวดรวยว่างั้น เฮ้ มาร่วมงานประมูลและยังต่อว่าที่คนอื่นเสนอราคาสูงกว่า พวกคุณกลัวจะแพ้เหรอ อีกอย่างการที่ข้าใช้เงินในมือเยอะๆ เงินพวกนี้ก็หมุนเวียนอยู่ในจักรวรรดิ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายใน เข้าใจหรือเปล่า เจ้า ถือว่าขอเชิญทุกคนกลับสู่ที่นั่งของตัวเอง เรายังมีสินค้าอีกชิ้นที่จะประมูล ไปเถอะ คอยดูเถอะสินค้าชิ้นสุดท้ายนี้ ต้องเป็นของข้า ข้าจะหักหน้าเจ้าเอง ทุกท่านเมื่ออสูรกลายร่างเป็นสัตว์เลี้ยง แต่กลับไม่สามารถสื่อสารกับพวกมัน ทำให้ท่านรู้สึกทุกข์ใจใช่หรือไม่ ใช่แล้ว สินค้าชิ้นนี้เป็นสิ่งที่ตระกูลเขาตระกูลหนึ่งคิดจะปกป้องมาตลอดในยามที่ยังมีชีวิต มันคือสิ่งประดิษฐ์โดยนักเวทพิสดาร มีเพียงชิ้นเดียวในจักรวรรดิเครื่องแปลภาษาอสูร อะไร ข้าต้องซื้อให้ได้ ข้าเอา อะไร ฮ่าฮ่า เจ้าเสนอราคาก่อนเลย เขาคงคิดที่จะแย่งสินค้าชิ้นนี้จากฉันจริงๆ ข้าให้ราคาเท่าไหร่ เขาต้องให้สูงกว่าแน่นอน งั้นก็เอาเลย1 ล้านทอง เออ1 ล้านทอง1 ล้าน นางบ้าหรือเปล่า ของแบบนั้นมีราคาแพงขนาดนั้นที่ไหน นางมีเงินจ่ายจริงเหรอ ว่าแต่เจ้าจะให้ราคาเท่าไหร่ล่ะ ข้า คุณสุภาพบุรุษ ท่านยกป้ายประมูลขึ้นแล้ว โปรดให้ราคาด้วยครับ1 ล้าน 1 ทอง เร็วสิ รีบให้ราคาสิ รีบสิ มาตัดหน้าฉันซะสิ ถ้าจ่ายเงินเยอะขนาดนั้นคงหมดตัวพอดี เฮ้อ แพงเกินไปข้าคงสู้ไม่ไหวอะนะ อะไร ถ้างั้นข้าขอยกสินค้าประมูลชิ้นสุดท้ายให้เจ้าแล้วกัน เจ้าจะได้ไม่มาเสียเที่ยวอะ อะไรนะ แต่ว่า ยังจะมีคนให้ราคาเพิ่มอีกไหม ผู้หญิงคนนี้ สมกับเป็นผู้ลากมากดีจริงๆ สามัญชนอย่างข้าเทียบไม่ติดเลย 30 วินาทีสุดท้าย ข้า เจ้าทำไมเหรอ 27 26คือว่าข้า หรือว่าเจ้าอยากให้ข้าซื้อเครื่องแปลภาษานี้ ข้าซื้อเครื่องแปลภาษานั้นก็ได้ 21 20 ขอโทษข้าสิ ขอโทษ 15 14 อะไรนะ ดังๆหน่อยสิ 9 8 ข้าขอโทษ ข้าผิดไปแล้ว อภัยให้ข้าด้วย 3 2 2 ล้านทอง ว้าว ว้าว โอ้โห ตอนนี้ราคาอยู่ที่2 ล้านทอง มีใครให้สูงอีกไหม ลูกค้าหมายเลข12ฮะ ไม่ ถ้างั้นปิดการประมูลตึง วันนี้สนุกมากจริงไหมพอเท่า มีคนกำลังบันทึกทุกการเคลื่อนไหวของเจ้าคงเป็นคนของวุฒิสภา จริงเหรอ งั้นก็ช่างเถอะ เอ๊ะ เจ้ารอข้าเหรอ รู้ตัวหรือเปล่าว่าการกระทำของเจ้าวันนี้เป็นการ ผิดที่ร้ายแรงถึงชีวิต ไม่ต้องแกล้งโง่ เจ้าเป็นคนที่กลุ่มการค้าสักแห่งส่งมาสร้างชื่อใช่ไหม แต่เจ้ารู้ไหมว่าข้าเป็นใคร ข้าคือนาโด แม็กโดแห่งตระกูลเขาแม็กโด อ๋อ ที่แท้ก็คือเขาแม็กโดรู้สึกเป็นเกียรติยิ่งนะ เจ้าไม่ตกใจเลยเหรอ ข้าคือราชาแห่งงานประมูล ราโอเฮลมาตลอด แต่วันนี้เจ้ากลับทำให้ข้าเสียหน้าข้า ทำไมเจ้าคิดว่าข้าต้องตกใจด้วยล่ะ ข้าขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการ ข้าคือเอสทรินฟาราเดย์แห่งตระกูลดยุคฟาราเดย์ ดยุคฟาราเดย์เอสทริน ไม่ใช่ต้องไม่ใช่แบบนี้ ถ้าเป็นตระกูลดยุคฟาราเดย์ต่อให้ซื้อทั้งร้านประมูลก็ไม่มีปัญหา ทำไมต้องมาร่วมงานประมูลที่นี่ด้วย พอท่านไม่ต้องสนพวกเขาหรอก เราไปกันเถอะ จะว่าไปแอสทริดคนนี้เท่ไม่เบาเลยนะ แต่ไหนๆรับเงินของคนอื่นมาแล้ว ยังไงก็ขอโทษด้วยนะ เวทมนต์วับ ฟิว สำนักพิมพ์ทาฟรอยจะทำให้เรื่องนี้โด่งดังไปทั่วจักรวรรดิภายในวันเดียว ฮ่า กลับถึงบ้านสักที ไม่รู้ว่าพวกสัตว์ตัวน้อยของฉันทำอะไรกันอยู่ ทีโอดอร์ ทำไมเจ้าอยู่ที่นี่ล่ะ ท่านหญิงแอสทริน มีงานขั้นตอนสุดท้ายที่ต้องเก็บกระหม่อมเลยมาดูสักหน่อย ลำบากเจ้าแล้ว กระหม่อมไม่ลำบากเลย แต่ว่าท่านหญิง หาเวลากลับไปดยุค ไปหาท่านดยุคบ้าง แต่ท่านดยุคเขา โอ้ยลมแรงมาก ข้าไม่ได้ยินเลย แม่ก็หนวกหู ท่านหญิงแอสทริน เมฆมีเสียงด้วยเหรอ อ่ะ พอเท่า ท่าน ทำไม คือข้าจะบอกว่าพวกเราเจออุปกรณ์เวทมนต์ของผู้ที่จับตาดูในคฤหาสน์ ข้าเก็บแล้วเอาวางไว้ในห้องท่านหญิงแล้ว ท่านดู ข้าจะไปดูเดี๋ยวนี้ ครับ ไม่รู้ทำไมข้าต้องพูดจาให้เกียรติกับพอเท่าโดยไม่รู้ตัว ความจริงข้าเป็นองครักษ์ ส่วนเขาเป็นทาสแต่ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เขาเหมือนมีรัศมีความน่าเกรงขามและน่ากลัวมากๆ ฮู้ แมวแมว เอ้ย เห็นพวกเจ้าชอบขนาดนี้ข้าก็รู้สึกคิดถูกแล้ว ที่ไปงานประมูลคราวนี้ ท่านหญิงแอสทินดูนั่น เอ๊ะ เป็นหมาตัวนั้น คิดถึงเจ้าจังเลย เจ้าก็คิดถึงข้าใช่ไหม ว่าแต่เจ้าเจอเจ้าของของมันหรือยัง เรื่องนี้เหรอ ยังไม่เลย แม้แต่เรื่องที่มันเป็นอสูรหรือสัตว์ธรรมดาก็ยังไม่แน่ใจ ต้องตรวจสอบให้ดีๆ แต่มันไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ นอกจากท่าน เฮ้อ เจ้าไม่มีเจ้าของก็คงดีสิ ข้าอยากเป็นเจ้าของของเจ้านะ ฮะ เจ้าเป็นอะไรไป เจ้าจะทำอะไรนะ อย่าขุดดินในสนามหญ้านะ ชู หากเจ้าไม่รู้ว่ามันคิดจะทำอะไร ให้รอดูเงียบๆ เพื่อเป็นการเคารพต่อน้องหมานะ จิก มันกำลัง เขียนหนังสือเหรอ?